นัดจะแอบไปเที่ยวคนเดียว แอบหนีเที่ยวคนเดียว นัดมั่นหน้ามากว่า คนอย่างนั้นอะอยู่คนเดียวสบายมาก มีความสุขจังเลย ได้ใช้ชีวิตคนเดียวไม่ต้องมา ฟังใครบางคนบ่นตลอดทั้งทริปที่นัดมาคนเดียวเนี่ยจะไม่คิดถึงเขาเลย จะไม่คิดถึงเขาเลย
อยู่คนเดียวก็อยู่ไปดี
เธอเป็น เธอเป็น
คนเดียวก็อยู่ไปดีแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่เธอไม่
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ตอนนี้นะครับนัดก็อยู่ที่สนามบิน คนเดียวนะครับผมนี่ ไม่มีใคร ไม่มีใครเห็นไหมครับว่าไม่มีพี่บอสและจะไม่มีพี่บอสอีก ในทริปนี้นะครับผมคือเราต้องบอกกันเลยว่าสาเหตุของวันนี้ที่นัดไปคนเดียวขึ้นเครื่องบินคนเดียวคือนัดกำลังจะไปบ้านของตัวเองนะครับผมเป็นบ้านที่ใต้เนาะซึ่งทริปนี้จะเป็นทริปที่นัดเนี่ยไปคนเดียวถ่ายคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวและอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีพี่บอสสักเวลาเลยต้องเล่าก่อนเลยครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือนัดกับพี่บอสเนี่ยคือทะเลาะกัน แบบว่าก็ค่อนข้างหนักนะคือนัทรู้สึกว่านัทนอยรู้สึกว่าพี่บอสอะไม่สนใจนัทเมินนัทแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับนัทเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยจนทำให้นัทรู้สึกว่าห่างกันสักพักไหมล่ะ ห่างกันสักพักไหมล่ะ
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า
คือหรือว่าห่างกันสักพักไปก่อนหรือยังไง ครั้งนี้แหละ นัทก็เลยคิดว่านัทได้โอกาสแล้วนัทได้โอกาสแล้วนัทได้โอกาสแล้วนัทจะแอบไปเที่ยวคนเดียวแอบหนีเที่ยวคนเดียวทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สนุกมากสำหรับนัทแต่มีหลายคนบอกว่านัทใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้หรอกก็ต้องบอกเลยว่า อาจจะจริงแต่ว่านัทจะทำไม่ได้ทุกคนนัทมั่นหน้ามากว่า คนอย่างนั้นอะอยู่คนเดียวสบายมาก <laughs> แต่ว่าตอนนี้รีบไปขึ้นเครื่องก่อนเขาเรียกแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมว้าววันนี้จะเป็นยังไง
1 hour later.
นี่ทุกคน ว้าวคือถึงห้องของ Nass_terr คนเดียวแล้วครับผม <laughs> คือแบบว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบไม่มีคนและถอดแว่นได้ <laughs> คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของนัทเลยทุกคนที่เฮ้ยเรามาจองโรงแรมคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็แบบเราจะต้องมาเจอกับอะไรคนเดียวแล้วนอนคนเดียวด้วยเล่นทะเลเล่นน้ำข้างหน้าอย่างนี้คนเดียวเลยอ่ะทุกคนคือมันสุดยอดมาก ไปรถไฟเฉยเฮ้ยคือตื่นเต้นมากๆเลยอะทุกคนก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาถึงโรงแรมทุกคลิปของนัดเนี่ยก็คือจะต้องมีการถ่ายห้องให้ดูก่อนใช่ไหมครับว่าห้องที่เรามาพักเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันเลิศหรูขนาดไหนที่เหมาะสำหรับนัดมานอน feel คนเดียว ของมาส่งเรียบร้อยก็มาถึงการดูห้องของเรากันนะครับทุกคนว้าวตื่นเต้นมากมากอะบอกเลยมาคนเดียวเปล่าๆตัวคนเดียวแล้วก็อุปกรณ์ที่มาถ่ายคลิปของนัทเนี่ยคือเตรียมพร้อมมากๆเพราะว่าเราเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์อันดับหนึ่งอะทุกคน ห้องนอนของนัทในคืนนี้และอีกหลายคืนเลยด้วยโอ้สุดยอดไปเลยครับผมมันดีอะทุกคนดูดีมีทีวีนอนใช่ไหมครับแล้วมองเป็นสระน้ำข้างนอกแบบ feel สบายมาก feel ความฝันนะทุกคนที่นัดมาอยู่ที่นี่นะครับคือโรงแรมลาเวลล่านะครับผมลาเวลล่าเขาหลักนะครับมาลองเตียงที่นุ่มๆกันโอ้ เตียงนุ่มอุ้ย เตียงนุ่มแต่หมอนนุ่มมากๆกว่าอีกอ่ะเฮ้ยคือดีมากชอบเอ๊ะมีความสุขจังเลยได้ใช้ชีวิตคนเดียวไม่ต้องมา ฟังใครบางคนบ่นแล้วก็ไม่ต้องมาแบบว่าให้ใครคนนั้นก็ไม่ค่อยสนใจเราอะเนาะ ใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้มีความสุขกว่าเยอะเลยทุกคน บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันนี้ดีกว่าตลอดทั้งทริปที่นัดมาคนเดียวเนี่ยจะไม่คิดถึงเขาเลยจะไม่คิดถึงเขาเลยจะไม่คิดถึงเขาเลยกลับบ้านไปค่อยไปเจอกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ขอใช้ชีวิตคนเดียวโทรมาก็จะไม่รับเด็ดขาด แต่ทุกคนห้องมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับมีห้องนอนมันก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหมทุกคนห้องน้ำคือเวอร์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  คือนี่ห้องน้ำแบบใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าทางเข้าถูกอ๋อทางเข้าคือเปิดอย่างนี้แต่ทางเข้าทางเอาทางเข้าเปิดอย่างนี้เปิดได้อย่างนี้เห็นไหม นี่อันนี้ปิด ว้าวมันเวอร์มันดีอะชอบเดี๋ยวนี่ทางเข้าห้องน้ำของเรานะครับผมก็เปิดไฟนี่หรือเปล่า นี่ ดูทุกคนเห็นไหมคือเวอร์มากมาก ห้องน้ำแบบ rain shower อันใหญ่โตมโหฬารนะครับคือแบบใหญ่มากอ่างใหญ่มากนะครับคือเหมาะสำหรับมาคนเดียวแบบที่อย่างนัดมาหรือจะมาเป็นคู่รักหรือจะมากับเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกห้องของนัดกันดีกว่าว่ามันเวอร์ขนาดไหนเต้นเต้นเต้นนี่ เห็นไหมครับว่าคือออกมาก็เป็นสระน้ำอยู่ข้างนอกอย่างนี้เลยแล้วเราก็แบบมาเล่นน้ำลงน้ำได้เลยสบายใจมากๆนี่แล้วก็มีอ่างจากุชี่ให้เรามานอนอาบเล่นน้ำสบายตัวสบายใจมากๆเลยนี่ทุกคนเห็นปะนี่เราสามารถลงเล่นน้ำจากห้องเราอย่างนี้ได้เลยลงไปได้เลยเห็นไหมครับคือมันดีดีชอบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมนะครับผมของที่ลาเวล่าเขาหลักนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เรากำลังจะไปเล่นสเก็ตกันนะครับผมเรียกว่าสเก็ตไว้ก่อนเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแน่เซิร์ฟสเก็ตหรือสเก็ตบอร์ดหรือสเก็ตอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ดูแค่ว่าตอนนี้ทุกคนมาเล่นกันแบบว่าสนุกกันมากๆเลยเห็นไหมครับที่นี่เนี่ยต้อนรับทุกคนเลยนะครับให้มาเล่นกันได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยถ้าใครไม่มีบอร์ดเนี่ยสามารถเช่าได้ด้วยดีย่าแต่น่าจะเล่นรอดไม่รอดเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับทุกคน ทุกคนพอมาถึงนะครับนัดก็ฝึกเล่นเมื่อกี้นะครับกับพี่เขาเนาะแป๊บเดียวเองประมาณ2 นาทีอะ <laughs> เข้าข้างตัวเองก็คือเริ่มเล่นเป็นแล้วมันก็สนุกดี
1 hour later.
นี่ 6:36นะครับอาหารเช้าของนัดนะครับผม <laughs> คือวันนี้ตื่นแต่เช้าขึ้นบินบินเสร็จมานี่เสร็จแล้วก็เพิ่งได้กินมื้อเช้าคือที่นี่สั่งมาแบบจุกๆมากๆนั่นก็คือนี่เลยครับเดเซส เบอร์เกอร์นะครับผมแล้วก็มีเป็นเซตซูชินะเมื่อกี้ได้ถ่ายแล้วแต่ว่าเอายกมาไม่ไหวเพราะมันหนักมากทุกคน ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้เราก็ฝากท้องไว้กับที่นี่เลยเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ต้องกินข้าวคนเดียวนะครับผมก็ไม่มีอะไรหรอก มีความสุขจะตายเนาะ เห็นบรรยากาศไหมทุกคนดูดิ เห็นภูเขาเห็นน้ำเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติมันไม่มีที่ไหนเลยที่มันจะดีไปมากกว่าที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับตะกั่วป่าเนาะทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทุกอย่างคือร่มรื่นแล้วก็รู้สึกสบายใจมากๆต้องบอกกับทุกคนก่อนนะว่าคลิปนี้คือนัดถ่ายคนเดียวนะครับพูดคนเดียวทุกอย่างคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความมันไม่เหมือนกับถ่ายกับพี่บอสนะเพราะพี่บอสปกติเขาก็ถ่ายให้ใช่แต่นัดต้องถ่ายคนเดียวทุกคนต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นัดกดไลค์กดแชร์กดอะไรทุกอย่างให้เยอะๆนะทุกคนเป็นกำลังใจให้นัดหน่อยนะครับเที่ยวคนเดียวเนี่ยก็เหงาทุกคน แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะแค่พี่บอสเองปกติเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าการมีพี่บอสเนี่ยก็คือพี่บอสจะคอยจัดการจะคอย plan แล้วก็จะคอยทำทุกอย่างให้นัดหมดเลยทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีจริงๆเศร้านะดีๆ เศร้านะแต่ว่า ก็นั่นแหละเดี๋ยวพยายามจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้ชอบบอกว่านัดอยู่คนเดียวไม่ได้นักใช่ไหมชอบบอกว่านัดหรอมันจะอยู่คนเดียวได้หรอมันจะใช้ชีวิตคนเดียวได้หรอ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
3 hours later.
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องมากินมื้อเย็นเนาะมื้อดินเนอร์นะครับผมซึ่งทางโรงแรมน่ารักมากๆเลยนะครับนี่เลยจัดเป็นซุ้มดินเนอร์ private ให้กับนัดเลยเพราะว่าเห็นว่านัดเนี่ยมาคนเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปอยู่กับใครไม่ควรเห็นใครเขาเป็นคู่กัน นี่ทุกคนคือปกติห้องอาหารนะครับจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่มันจะเป็นโต๊ะอาหารทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่านั้นเนี่ยมาคนเดียวเอาง่ายๆไม่มีคนคบ <laughs> ก็เลยต้องมาที่นี่นั่นเองที่ซุ้ม private นะครับผมก็เดี๋ยวไปกินซีฟู้ดเซตกันเลยแต่ว่ามื้อนี้กินคนเดียว ก็ดีได้ไม่ต้องแบ่งใครแต่ก็กินไม่หมดอยู่ดีอ่ะ ไปกินเหล้า อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้จริงๆทุกคนนี่คือ คืนที่หนึ่งรู้ไหมครับสิ่งนี้ที่ทำให้นัทรู้สึกอยู่ไม่ได้เลยคือตอนอาบน้ำ <laughs> คืออาบน้ำนัดกันว่าอาบน้ำด้วยกันตลอดนอนข้างกันตลอดกินข้าวด้วยกันเห็นหน้ากันตลอดสิ่งพวกนี้มันทำให้นัทรู้สึกมันคิดถึงอะรู้ไหมทุกคนวันนี้ นัดดูแต่รูปโทรศัพท์แอบถ่ายพี่บอสตอนนู้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้แต่คิดถึง <sighs> แต่ไม่ได้นางคนนี้มันใจแข็ง <laughs> นางคนนี้จะไม่ยอมแพ้นะครับทุกคน
The next morning.
รู้สึกว่าทะเลที่ไหนก็ไม่ดีเท่าที่ใต้อะ <laughs> ไม่ดีเท่าที่บ้านตัวเองไงไว้บ้านตัวเองหนักมากก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับทุกคนยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมซึ่งเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือแบบโอ้โหรัดใจให้ 40% เนี่ยโอ้โหคือดีมาก มาแล้วครับทุกคนมื้อเที่ยงของเรานะครับนี่เลยพาสต้าเส้นดำเสิร์ฟพร้อมกับปลากระพง หอมมากพิซซ่า เป็นพิซซ่าแป้งดำเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้นัทได้ถามมาว่าแป้งดำหรือเส้นดำของเขาเนี่ยทำมาจากอะไรเขาบอกว่าสีดำมาจากหมึกนะครับเป็นน้ำหมึกของปลาหมึกกันเนาะก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าที่เนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนเพราะเขาบอกเป็น signature ที่ใครมาก็ต้องทานแบบนี้เลย
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ขอรบก่อนนะ เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้กินตอนนี้
นี่นะครับอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยครับผมครับลองได้เลยครับ
อันนี้อร่อยใช่เห็นบอกเป็น signature เลยใช่ไหมโอ้
ใช่ครับผม
อร่อยมากโอ้โหจะบอกเลยรสชาติของที่นี่ค่อนข้างดีมากๆเลยอะสมแล้วที่เป็น signature ของเขาเพราะว่าแป้งเขาดีเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ได้เหมือนที่ไหนอะ <laughs> มันคือมันดีมากอะ หลังจากกินข้าวเสร็จกินอะไรเสร็จใช่ไหมครับนั่นก็รู้สึกว่าเมื่อคืนน่ะปกติถ้ามีพี่บอสอยู่ <laughs> ก็จะมานวดหลังให้ซึ่งมันทำให้นัดแบบก็ผ่อนคลายทุกรอบถ้าได้อยู่กับเขาแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีเขา นัดก็เข้าสปาสิครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปสปานะครับไปแบบผ่อนคลายจะมาดูซิว่าสปาที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไง ห้องสปาของที่นี่คือเวอร์มากเป็นธีมของดวงดาวนะครับผมแต่เวลาที่เราจะมา relax ทำสปาผ่อนคลายนะครับมันจะได้ feel แบบนี้ครับทุกคน นี่ เป็นไง มากันครับทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลงน้ำกัน นี่เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันนะครับทุกคน ว่ายน้ำคนเดียวนะครับผมเพราะว่าไม่มีคนมาด้วยเนาะ <laughs> รู้สึกไม่ได้ขาดอะไรเพราะว่าว่ายน้ำปกติแล้วก็แบบพี่บอสใช่ไหมก็จะมีคนแกล้งจะมีคนอะไรดีไงได้ไม่มีคนแกล้งเล่นน้ำได้อย่างอิสระสบายใจไม่ต้องมีคนมาคอยห่วงไม่ถอดเสื้อเนาะเพราะว่าอายคน <laughs> หุ่นแบบขี้โกงขี้ก้างอะไรอย่างเงี้ย
One hour later.
แล้วก็ตอนนี้ที่นัทกำลังนั่งฟังดนตรีสบายสบายหูแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือที่ Cotton Cafe นะครับผมซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรมนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมอยู่ในราเวล่าอย่างนี้เลยนะครับ นั่นรู้สึกมันนานไปแล้วอ่ะที่นัทไม่ได้คุยกับพี่บอสเลยนั่นอยู่คนเดียวจนมันรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้ทุกคนมันอยู่ไม่ได้ทุกคน
อยู่ไม่ได้ทุกคน
นัดมั่นหน้ามากว่า
นัดมั่นหน้ามากว่า
คนอย่างนั้นอยู่คนเดียวสบายมากอยู่คนเดียวสบายมาก
อยู่คนเดียวสบายมาก
มันต้องโทรหาพี่บอสแล้วล่ะมันทนไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ ต้องโทร เฮ้ย ไงดีอ่ะ มันคิดถึง พี่บอสโทรมา ฮัลโหล
ว่าจะกดรับได้อะ
อ๋อเขาเพิ่ง กินน้ำกินอะไรเสร็จ
อย่าเลยอะแล้วหายไปไหนมาฮะโทรไปตั้งหลายวันแล้วไม่รับเพิ่งจะมารับตอนนี้เนี่ยอ้างว่ากินน้ำเนี่ยตลกมาก
ไม่ใช่ก็เขากลับบ้านมาไงแล้วไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ไง
แล้วหายโกรธยัง
เขา หายโกรธเธอตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมไม่คุยอะไรกับเขาเลยอ่ะ
เขาแค่อยากทดลองตัวเองดู ว่าเขาไม่มีเธอได้ไหม
ฮะทดลองเนี่ย
ก็เธอไม่ค่อยสนใจเขาเลยอยากรู้ไงถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่ได้ไหมล่ะ
แล้วอยู่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ถ้าอยู่ได้เขาคงไม่โทรหาเธอหรอก
เพราะว่าเธออยู่คนเดียวก็ดีแล้วอะ
เนอะ อยู่คนเดียวก็ดีคืออะไร
ก็
อะไรอยู่คนเดียวก็ดีอะไร
เออเลิกกันเถอะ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 
อะไรเธอพูดอะไรออกมา ห่างกันสักพักไหมล่ะ
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักเพื่อเธอไปรักคนอื่นมากกว่า
แล้วเธอหายไปแบบนี้มันใช่เรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยเธอใจเย็นๆเธอเป็น
อยู่คนเดียวก็อยู่ไปดีอยู่คนเดียวก็อยู่ไปดีแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่เธอไม่ อะไรวะเนี่ย อะไรวะบอกอะไรวะเธอ ฮัลโหล อะไร เก็บเสื้อผ้าไปไหน อ่ะเธอ
เป็นไรคุยก่อนดิ
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
ก็เขาแกล้งเธอไงเป็นไรร้องไห้ทำไมล่ะ
แกล้งเขาคือยังไงคืออะไรเก็บเสื้อผ้าอะไร
ก็เก็บเสื้อผ้า กลับมาไง กลับมาหาเขาไง
เพราะว่าแกล้งกลับมานะ
เขาไม่บอกใช่ ก็เขาไม่ได้บอกเลิกเธอจริงไงก็เธออะหายไปไหนหลายวันติดต่อไม่ได้เลย ฮะลองคิดมั่งดิแล้วเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขานั่งคนเดียวเขาก็เหงาดิไม่ได้คุยกับใครเลย แล้วร้องทำไมอ่ะตัวไม่ร้องดิ
ถ้าเธอจะเลิกอ่ะก็เลิก
อะไรไม่เลิก
ก็เลิกกันเลย
หาบ้าตัว
ถ้าเธอจะเลิกเธอก็เลิกเลยก็ได้พอ
บ้าหรือเปล่าพี่แกล้ง
พอเถอะ
ตัวคุย
แกล้งกลับเหรอน้ำตาวันเนี้ยถือว่าฝุ่นเข้าเฉยๆไม่มีอะไรแต่แกล้งกลับใช่ไหม ตามนั้น